คนรวยมักจะมีหรือทำรวมถึง 1. ทักษะและความรู้ พวกเขามีทักษะหรือความรู้พิเศษที่ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างรายได้ได้มากว่าคนอื่นๆ อาจเป็นทักษะด้านการลงทุน ธุรกิจ หรือความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยี 2. วินัยทางการเงิน พวกเขามีวินัยในการจัดการเงินไม่ว่าจะเป็นการออม ลงทุน หรือการใช้จ่ายอย่างมีความรับผิดชอบ 3. เครือข่าย คนรวยมักมีเครือข่ายที่กว้างขวางซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลที่มีอิทธิพล ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ และผู้ที่สามารถช่วยเหลือหรือสนับสนุนพวกเขาในด้านต่างๆ 4. นักลงทุน คนรวยส่วนใหญ่จะไม่เก็บเงินไว้ในธนาคารแบบไม่ทำอะไร เขามักจะลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจส่วนตัว หรือสินทรัพย์อื่น ๆ เพื่อให้เงินทำงานและเติบโต 5. การอ่านหนังสือและการเรียนรู้ตลอดเวลา พวกเขาให้เวลาสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเข้าร่วมการสัมมนา 6. มีเป้าหมายและแผนการที่ชัดเจน คนรวยมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตและธุรกิจ พร้อมกับแผนการที่ดีเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น 7. ความเสี่ยง พวกเขายอมรับความเสี่ยงแต่เป็นความเสี่ยงที่คิดวิเคราะห์มาอย่างดี ไม่ใช่การเสี่ยงที่ไร้การคิดหรือการพนัน 8. สมดุลทางชีวิต แม้จะทุ่มเทให้กับการทำงานหนักและการลงทุน คนรวยหลายคนยังคงให้ความสำคัญกับสุขภาพ ครอบครัว และเวลาส่วนตัว แน่นอนว่าไม่มีสูตรสำเร็จที่เฉพาะเจาะจงสำหรับทุกคนในการก้าวเข้าสู่ความร่ำรวย แต่ละบุคคลจะมีเส้นทางและวิธีการของตัวเอง แต่ลักษณะเหล่านี้เป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยครั้งในหมู่คนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างความร่ำรวย